อุ๊ย น่ารักจัง อยากรู้จักแล้วล่ะ
อืม ลองแผนฉันมา
จะดีเหรอ
เชื่อฉันเถอะ เดี๋ยวเขาก็ตามมา
คุณคุณ
เรียบแต่โดดเด่น Sunsilk Black Shine พลังไข่มุก nutrient ให้ผมดำ ดำเงาขึ้นทุกครั้งที่ใช้ พี่จอยจะเดทกับเขาเมื่อไหร่จ๊ะ
พรุ่งนี้เลย ดีไหมครับ
Sunsilk Black Shine
แล้วคุณจำวันที่เราเจอกันครั้งแรกได้ไหม
จำได้แหละ ผมดำของคุณเนี่ยสะดุดตาผม
Sunsilk Black Shine แชมพู สกัด nutrient จากไข่มุก ให้ผมดำของคุณโดดเด่นจนยากจะลืม
วันนั้นผมของคุณดำเป็นเงา
แล้ววันนี้ล่ะ ครบปีที่เจอกันไม่ใช่เหรอ
Sunsilk Black Shine